สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มา อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศเด้อจ้ามะเขือเทศพันธุ์ดี พันธุ์ดีมากๆเลย เดี๋ยวตุ๊กจะทำรุ่นเนาะทำรุ่น แล้วก็ยกร่องเขาขึ้น โอเค เดี๋ยวเรามาทำงานกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวถ้าค่ำเราทำไม่ได้จ้า ก็จะทำประมาณนี้ก่อนเด้อ ทำรุ่นทำอะไรก็จะเป็นประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยปรับปรุงให้มันสวยงาม ถามว่าจอบมีดีกว่านี้ไหม มีแต่ชอบอันนี้จ้า จอบคู่มือตุ๊กก็คืออันนี้เด้อ งานสวนทำแล้วสนุกเด้อจ้ะ ไม่เดือดร้อนใคร เพื่อนๆ คืนนี้เจอกันเด้อจ้า ได้ไลฟ์สด แต่อาจจะไม่เอาหน้าลงเด้อจ้า จะอ่านคอมเมนต์ให้ดี ข้างหนึ่งเสร็จไปแล้วเนาะ แล้วก็มาทำอีกข้างหนึ่ง โอเค เพื่อนจะบอกว่า โอ๊ย ตุ๊กทำสวนไม่เป็น ตุ๊กทำอย่างนี้ทุกปีจ้า ได้กินทุกปี หินเยอะมาก อ่ะเสร็จไปแล้วร่องหนึ่ง จะมีร่องหนึ่งอีก งานสวนนะจ้า กวาดติดรองเท้า คลิปสั้นนะจ้าเพื่อน เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว นี่คือการทำรุ่นเด้อจ้า ไม่ให้หญ้าแย่งอาหารของมะเขือเทศ โอเคเพื่อนๆ คลิปสั้นเด้อจ้า เสร็จแล้ว ก็ถอนหญ้าเรียบร้อย โอเคจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่รับชม ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่ก็กดไลค์ให้นะคะ ถ้าไม่ใช่ก็บ่เป็นหยังจ้า ยังไม่ค่อยตรงไหม ตรงไหม ตรงแล้วไหม ดินแข็งหน่อย แต่ดินแข็งนี่ดินดีเด้อจ้ะ คุณภาพสุดยอด โอเค โอเคจ้า ขอบคุณมากๆนะคะที่ชมคลิป นี่คือการทำรุ่น แล้วก็เดี๋ยวเวลาถ้าเขาขึ้นสูง ตุ๊กจะเอาไม้มาปักๆไว้ เวลาเก็บเราจะได้เก็บง่ายเนาะ เป็นพันธุ์ดีมากเลย เดี๋ยวเรามาดูผลผลิตกันอีกภายภาคหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณมากๆเด้อจ้า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ถ้าไม่ชอบก็กดจ้า